ก้านตองจาสมุยปลาบปลื้มใจเข้ารับพระราชทานรางวัลลูกตัญญูในวันแม่แห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับเป็นความปลาบปลื้มใจอย่างยิ่งเมื่อศิลปินชื่อดังก้านตองทุ่งเงิน จ้าสิงห์ชัยและสมุย สมุทรแก้ววันได้เข้ารับรางวัลเชิดชูเกียรติลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเข้ารับพระราชทานโล่เกียรติคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัด โดยสภาสังคมสงเคราะห์ประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์โดย คณะกรรมการได้คัดเลือกตามหลักเกณฑ์ได้แก่การเป็นลูกที่ดูแลเอาใจใส่ปฏิบัติต่อแม่อย่างดีสม่ำเสมอ ช่วยเหลือผ่านกิจการประพฤติตนตามคำสั่งสอนของแม่ดำรงตนอยู่ในศีลธรรม และเชิดชูวงศ์ตระกูลรวมทั้งบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ และเป็นที่ยอมรับของสังคม ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลล้วนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนในเรื่องของความกตัญญูต่อครอบครัว ทั้งนี้ก้านตองทุ่งเงินได้เปิดเผยความรู้สึกที่ได้รับรางวัลลูกตัญญูในวันแม่แห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า ขอขอบคุณสภาสังคมสงเคราะห์ประเทศไทยที่มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้ก้านตองข้ารู้สึกดีใจ และซาบซึ้งใจอย่างมากค่ะสำหรับก้านตองการดูแลคุณแม่ไม่ใช่หน้าที่ แต่มาจากความรักที่อยากดูแลคุณแม่จากหัวใจก้านตองจะบอกกับคุณแม่เสมอว่าวันแม่ไม่ได้มีเพียงวันเดียว แต่ทุกวันคือวันของคุณแม่ เพราะลูกคนนี้ จะทำให้คุณแม่มีความสุขที่สุดในทุกๆวันค่ะ ด้านจาสิงห์ชัยได้เผยว่า รู้สึกดีใจและตื้นตันใจอย่างมากครับที่ได้รับรางวัลลูกตัญญูในปีนี้คุณแม่คือกำลังใจ และแรงผลักดันสำคัญที่สุดในชีวิตของผมไม่ว่าผมจะพบเจอเรื่องราวหรืออุปสรรคอะไรคุณแม่จะเป็นผู้ที่คอยโอบกอดผมเสมอรางวัลนี้ จึงเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนว่าต่อจากนี้ไปผมจะตั้งใจดูแลคุณแม่อย่างดีที่สุดสัญญาว่า จะทำให้คุณแม่และครอบครัวมีแต่ความภาคภูมิใจและความสุขในทุกวันครับ ขณะที่สมุยสมุทรเผยว่าเป็นเกียรติและดีใจมากครับที่ได้รับรางวัลลูกตัญญูในครั้งนี้นอกจากผมที่ดีใจแล้ว ยังมีคุณแม่ที่ดีใจยิ่งกว่ารางวัลนี้ถือเป็นรางวัลที่มอบให้กับคุณแม่ในวันแม่ปีนี้ครับรางวัลนี้ทำให้ผมตั้งใจเป็นคนที่ดียิ่งขึ้นในอนาคต เพื่อคุณแม่ และเพื่อสังคมขอเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่มีคุณแม่คุณพ่อ และคนที่รักอยู่ข้างหลังขอให้ดูแลและทำดีกับคนที่เรารักอย่างเต็มที่ในวันที่เรายังมีโอกาสนะครับ